สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าตำส้มส้มตำจ้า
มัน อืม
นะคะ
มันน้อยเออเนี่ย
ตำส้มส้มตำกันนะคะ
เนี่ยมันน้อย เออเนี่ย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 
ช่วงนี้น่าจะค่อนข้างที่จะซีซีซีเซียวหน่อยนะจ๊ะเพราะว่า
หวานตัวนี้
เป็นหวัดเด้อจ้า
อืม
เป็นหวัดจ้า คนคือยังไม่หายแต่ว่า เพราะยังชั่วกว่าสองวันที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ก็นั่นก็สอน แบบนี้
สองวันที่ผ่านมาไม่อยากกินเลยนะคะคันคอมากเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
สอนเออ นะ
ไม่ไม่พูดเนาะคันคอ
อืม
ตำส้มกันจ้ะส้มตำจ้ะ
ที่หนึ่งก็แต่
อุ้ยเธอ
แองว่าหน่อยนึง ดีเดี๋ยวก็หน่อย
นะ ฉันลืมพริกเดี๋ยวไปเอาพริกก่อน ลืมพริกจ้า มาพริกก่อนจ้า
ประมาณนี้ สิ เห็นไหม
ฉันกำลังต่อเติมบ้านอยู่นะจ๊ะ
อืม
ส่วนเราน้ำตำส้มส้มตำนะจ๊ะ
เนี่ยเรา
โอ้ยพอดีพริกมีห้าเม็ดพอดีพอดีเธอ เพราะว่าโคกหนึ่งฉันจะตำห้าเม็ด และนี่เหลือห้าเม็ดพอดีพอดี
ร้อยแย่แล้ว
พริกแห้งอะเยอะแต่ว่าทิ้งอีกฉันยังไม่คั่วนะคะ
เข้ามาออกสีเดียง
ฉันยังไม่ทันได้คั่วอยู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเป็น
ค้าง โทรศัพท์ชอบค้าง
แต่สีเบ้ๆนะ
แต่
อืม
ตำส้มส้มตังนะจ๊ะเด้อ
ติดตรงนี้ โอ้แค่นั้นแค่นั้นน่ะ
ตั้งส่งส่งตั้ง ฉันไม่อยากจะบอกว่าถั่วฉันจะ ถั่วฉันจะเน่าหมดแล้วนะจ๊ะกินไม่ทันจ้ะพวกเธอ ฉันอยากจะบอกว่าฉันซื้อถั่วมันจะเน่าหมดแล้วจ้ะ
เขาสั่งแต่หนู
หวาน
กินว่าทันกินว่าทันถั่วสิเน่าเบิดแล้ว
เป็นถั่วเน่าไปเลย
<laughs> เนี่ยตอนที่ขายส้มตำก็อย่างเงี้ยขายไม่ทันน่ะเน่าหมด ซื้อมากินเองก็กินไม่ทันก็เน่าหมดนะจ๊ะ ไม่ขายส้มตำด้วยจ้า
แม่ค้าส้มตำเก่าเหรอ
แม่ค้าส้มตำเก่า ลูกค้ามี แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กินทุกวันเนาะลูกค้าพูดถึงอะ
อืม
ถ้าตำกินเองนี่กินทุกวันอยู่แต่ถ้าซื้อกินนี่เราก็ไม่ได้ไปซื้อกินทุกวันอะ ไม่ว่าใครก็ตามแต่อะ ซื้อกินได้เป็นบางวันไม่ซื้อกินทุกวัน
ไม่ให้เราซื้อนะอย่างส้มตำอย่างที่ เกี่ยวอะไรก็ ก็จะสอนส้มตำเป็นอย่างเนี้ย ไอ้
ค่ะ
ตัวก็ก็อย่างกันหายนี่
นะ
ร้อนเหรอ
อืม
บัวเต้านู้
ดู
อืม โอ้
อีเลวเหรอ
เห็นเธอเป็นยังไงก็
อืม เหล้ากอฟฟี่บุหรี่กอฟฟี่แก้มกอฟฟี่ นี่ก็เกิดการก็อีกอย่างนี้มันลองคง
เปิดเข้ามา
โอ้ยลืมไปลืมไปว่า ถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
เปิดเข้าเนาะ ต้องเปิดเข้าเปิดออกนี่อีกหน่อยนี่พังหมด เนาะเจ๊เนาะ
อ่า
ก็ตามนี่จะผสมปูนแต่บวชเนี่ย ไอ้นั้นมันก็ไม่ได้แล้ว
เอ๊ะน้ำแข็ง กูขอด้วยอีน้ำเหรอ มาได้
เอ้ยมากุดมากุดมากุดนั่งตรงนี้ฮะ
ว่าอยู่ลองลองนี้ ต้องหอ
นี่ก็เดี๋ยวตัวว่าทองนี่ ไม่เผื่อไหมเนาะนี่แก๊บเผื่อไหม
จะไหนมาแปลงนะได้ แก่ง
นี่ก็
ที่เดี๋ยวลองนะ
แก๊บหอมไหมเนาะ
เจ้าน่ะแปลงแกงมา
อืม
แต่ไม่เมื่อลองตีไม่สุดเมื่อสุดก็
ลองหรอลองหรอก็
ปล่อยโลนะ
เออ แก๊บหอม นี่อ่ะเอาเราต้องยัง cho đâu tiền đa như
แบะดู
ยังก็ได้ไปดีนะ
ลองไหน
นั่ง
สองเส้นพอแล้ว
มีอันเดียว ไอ้ฉันติ้วออก
เมียนจะเมียนซอย做工也ออก
ที่ว่า
น้อยก่อนจะเน็ตตัวกงจุ้งให้โต
ช่วยฝากเด็กที่ด่างอ่ะ บอกตรง
สอง เย็นให้
น้ำมันน้ำมัน น้อยตะปูกับ ก่อนว่าตะปูกับ ไหน
โอ้ย
อีกอ่ะมอกกันน่ะเดี๋ยวใส่จานก่อนนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะจ๊ะ